กำลังนำมะขามหวานนะครับ มาถวายองค์ปู่พร้อม นี้ขายไว้ปู่อนันตาก่อนนะครับ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บมันฮ้อนเลยครับ นี่แล้วก็มะขามหวานแล้วก็เดี๋ยวจะมาถวายอีกอยู่นะปู่เด้อลูกศิษย์ส่งมาให้ผมหาซื้อมาได้ อันนี้ก็เพื่อนเอาให้ก็ยืมถวายก่อนนะครับเนาะอ่าเพื่อนก็ให้อาจารย์ ปั้นเขาให้ฮ้อนๆเลยปู่เด้ออ่ะ เดี๋ยวเขาจะจุดธูปถวายปู่กันครับก็บอกปู่ไว้ว่า บอกตรงปู่องค์ดำไว้ว่าถ้า มีโชคก็จะ เอามะขามหวานบายเขาฮ้อนๆมาให้ปู่นะครับมีโชคแล้วเจ็ดเก้าเต็มๆพี่น้อง ได้กันเมื่อบ้านเมื่อเมืองนะครับเนาะ บางคนก็บ่ได้เพราะอันอัน <laughs> ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ ก็ หาลอตเตอรี่เอาแล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยเพราะว่าเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้หรอกว่ามันออกอะไรนะครับเนาะส่วนความเชื่อความศรัทธาเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับเนาะส่วนตัวอาจารย์อาจารย์เชื่อครับอาจารย์คิดว่าอาจารย์ขอแล้วได้แต่ว่าขอไปก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับทำงานไปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการบอกปู่ได้ว่าเอาขามให้ปู่แล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนาคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกได้นำบักขามหวาน หวานหรือส้มแล้วเนาะหวานหวานนี่แหละปู่พร้อมเขาเต็มติ๊บหนึ่งฮ้อนๆมาให้ปู่ ให้ย่า อ่าตรงนี้ตรงปู่นั้นพระนางอุสานี่ตรงปู่ศรีตรงย่าศรีปทุมเนี่ย องค์พญามุจลินองค์ปู่ นารายณ์นาคราชเนี่ย เด้อมารับเอาเด้อบักขามหวานเด้อขอบคุณที่ให้โชคให้ลาภ ลูก พ่อให้โชคให้ลาภแล้วงวดหน้า หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลขเขาเข้าอีกเด้อซื้ออีหยังก็ได้ให้มีแปด ผมบอกปู่ทุกมือแหละแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวมีแปดหนึ่งสี่เอ้ยแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่แถมแปดเจ็ดสี่ไปนำ ให้ปู่เมตตาอีกอย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นให้เขาเจาะเขาเจาะคือเก่าลูกขี่น้ำมะขามหวานเดี๋ยวอันนี้อันนี้ เสิร์ฟเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวชุดใหญ่จะมาเพิ่นส่งมาให้จะเอามาถวายชุดใหญ่อีก มะขามหวานมาถวายปู่อีกเด้อ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานี่จะมีแห่บ่ายสามแห่กลองยาวมีหนังพร้อมปู่ สาธุบารมีปู่เด้ออ่ะมากินแซ่บๆก็เด้อปู่เด้อ เมื่อไหร่เขาอีกนะครับตอนนี้ก็ ขอดูภาพดูองค์ปู่หน่อยสวยไหมนี่นะครับ อ่ะตอนนี้เลขนะได้ข่าวว่า อั้นทั่วประเทศแล้วก็เห็นหลายสำนักเลยมีแต่แปดนะครับตอนนี้ ก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้ามานั่นก็ หนึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับว่าออกอะไรโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมเป็นแค่แนวทางก็หาลอตเตอรี่เด้อเพราะว่าไม่สนับสนุนในการพนันก็ลอตเตอรี่นะครับวันนี้มีลูกศิษย์อยู่เพชรบุรีถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทพี่น้องจากอาจารย์น๊อตตี้พระได้เลขจากอาจารย์น๊อตตี้แล้วก็มักน้ำแล้วก็ไปขอพรหลายๆที่น้ำนะครับแต่ก็ได้เลขจากอาจารย์น๊อตตี้ก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเราไปถวายปู่องค์ดำกันต่อป่ะ เอาธูปพุ่มมันก็ได้เนาะ รักและคิดถึงปากน้ำโพ เอาไหมเอาบ่ผิวขาวสูงยาวอาดลาดป้าโถปาด ว่าล่ะลูกศิษย์ที่เศร้าไหว อ่ะ อันนี้ก็น้ำกันเลยเด้อ นี่ก็ เนี่ยพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆไม่ปู ไม่ได้ละหวานแซ่บเนี่ย ชิมมึง หวานหวานหวาน แกให้เราก่อนพี่น้อง เราจีว่ามึงให้กูจังได เอ้ยเนาะ แกให้ก่อน นี่ เอาเปลือกออกทำไม เขาฮ้อนๆเต็มจิ๊บเนี่ย อันนี้แค่เสิร์ฟเสิร์ฟได้เนี่ยปัว เอาบายแล้วนี่วางนี่ละ เอาเปิดให้ก่อนนี่บาย อันนี้แค่เสิร์ฟเสิร์ฟ นะครับ เดี๋ยวจะจุดธูปก่อนจังสิเว้าน้ำเหล้าได้ จุดธูปเว้าน้ำเหล้าก่อน เดี๋ยวก็เดี๋ยวเลขธูปยังไม่จุดนะครับค่อยจุดวันถวายบังคามหวานรอบใหญ่อีกทีหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าเรารับรู้อยู่ตอนนี้ ผลไม้ก็ถวายเลยของข่อยนะครับที่สุด เอาจุดแล้วพี่น้องอ่ะ เว้ยมือนี้เอาลืมคาถาก่อนปริตวานะเมตังสเมตตาวสันตาอวิขิตจิตตาปริตังนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิกาลตเตจันตริเควิมาเนติเปตเตจคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตุเมเกเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยักขกันธรรมนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสนกาโลยุหันตาธัมมัสสนกาโลยุหันตาธัมมัสสนกาโลยุหันตานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคขันธวิตังปูเอ้ยยาเอ้ย ปูเอ้ยปูองค์ดำปูเวทองค์ยามณีจันทามือนี้ ลูกได้นำ บักขามหวาน แล้วก็ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเต็มติ๊บมาถวายปู่องค์ดำองค์ปู่เวทองค์ยามณีจันทร์เลสิปั้นไปให้ เด้อก็มารับเอาที่ให้โชคลูกเด้องวดที่แล้วเลขเข้ามาอีหลีเก้าเจ็ดเก้า เก้ามาสองตัวอีกแล้วแล้วก็อยู่คู่หลังพร้อม ขอบคุณหลายๆ เจาะแตกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเต็มเต็มซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เต็มเต็มปูคนก็ถือหลายแล้วก็มื้อนี้ลูกก็เสิร์ฟเสิร์ฟก่อนเลยมื้อนี้ลูกจะนำ มะขามหวานชุดน้อยก่อนเดี๋ยวเพิ่นส่งมาอีกลูกจะเอาชุดใหญ่มาให้ปูอีกเออมาถวายปูปูมารับเอาเด้อตามสัจจะ เออสอดสอดเสือแลนเมื่อเฮี้ยนเดี๋ยวจังว่ากันเด้อปูเด้อ ให้มอไซค์ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีแห่ปูแห่กองเงาให้ปู ลูกศิษย์มาหลายแน่นอนเดี๋ยวลูกไปตั้งอยู่อำเภอผู้เดียว ให้เพื่อนถ่ายเนี่ย แล้วก็มีหนังกลางแผงพร้อมปูมือต่อมาที่มีถวายศาลมีรถแห่อีก บารมีหลายเด้อปูเด้อให้ได้โชคกะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณแทนพี่น้อง เอฟ ซี นะเฮาก็บ่ได้อยากให้มันอั้นแม่นบ่ล่ะปูเฮาก็อยากให้ถึกแล้วเฮาจังให้ไปเป็นเพียงแนวทางเนาะปูเนาะเพราะบ่มีไผฮู้ว่าออกตัวใดแต่ปู่องค์ดำฮู้เออสาธุ เพิ่นคือบ่ปากนำล่ะ <laughs> เอ้า ปูเนี่ย นี่เป็นต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อาจารย์บางคนก็อาจจะมาดราม่าว่าคุยอะไรนะอันนี้ความเชื่อของผมนะครับเนาะผมก็คุยผมก็ศรัทธานะครับศรัทธากับปู่นะปู่ท่านก็ เหมือนเราคิดไปเองแต่เหมือนท่านคุยกับผมอยู่นะครับเนาะอ่า ก็หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซื้อหยังก็ได้ให้มีแปด แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์เม็ดเดียวคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่แถมแปดเจ็ดสี่ไปนำให้มาในชุดเจาะเอาล่างก่อนแล้วจังเอาบนอย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นซอยเพิ่นเด้อปูเด้อคันไผซื้อลอตเตอรี่ก็เขาให้ถึงรางวัลที่หนึ่งไปเลยเด้อปูเด้ออ้าว มีหอดสอย มีหอดสอยครับพี่น้องผู้ใดเอาสอยมาถวายปูข่อยเดี๋ยว จะหาหม่อง ห้อยให้ปูเด้อบัดนี้แล้วก็จะเอาเอาพวงมาลัยออกเนาะจักหน่อยนะครับเพราะว่าก็หนักปูโพดเนาะ ครับ อ่ะกะมาเอาบักขามหวานเด้อเดี๋ยวที่ปั้นให้ย่าปั้นให้ปูเวทเด้องวดหน้า ย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นส่วนผลไม้ลูกก็ถวายแล้วเด้อปูเด้ออีหยังที่บนไว้ก็นำมาถวายเรื่อยๆอยู่เด้อปูเด้อให้ปูเปิดเมตตาทุกคนขอบคุณหลายๆอ่ะปักถูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวปั้นไปให้ย่ากับปูเวท อ่าปั้นให้เพิ่นกันมาพี่น้อง ปอกให้พร้อมเด้อคิดค่าปอกเป็นเลขเด้อเอ้า หน่วยนี่บ่ผ่าน คิดค่าปอกเป็นงวดหน้าเด้อแปดหนึ่งบ่ แปดเจ็ดบ่แปดสี่บ่แปดศูนย์บ่ โอ้ยสิซื้อได้บ่ล่ะปู่ซื้อบ่ได้ก็ให้เขาซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถือรางวัลที่หนึ่งไปเลยส่วนเลขธูปเดี๋ยวจังว่ากันปู่เลขธูปลูกก็จังสิจุดนะลูกก็จังสิจุดเดี๋ยวให้ปู่เวทนำอืมเอาบีออกให้อันไหนบ่งามอ่ะมือเปลี่ยนวะล่ะอ่านี่พอดีแล้วอ่าเต็มติ๊บเลยนี่มารับเอาเด้อจุดน้ำกันรวมๆบ่เป็นหยังดอกเนาะเดี๋ยวมือนั่นลูกสิจัดเต็มให้ก็นี่เอาอ่ะมาเฮาเดี๋ยวจังจุดจุดธูปให้เรานำโอ้เอาให้ปู่เวทก่อนที่นี่มีธูปบ่มีไฟแสกบ่คือเอาไฟแสกมาเนี่ยโอ้ยเอาไปถึงนี่ดีกว่าปู่เนาะโอ้ตะเกียงบ่ทันดับโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเนาะมีถาดบ่เฮาเอามาวางเนี่ยมันสิดามึงวางไว้ <laughs> ยังมองอันนี้ได้ได้อิหยังก็ได้เออเออเออนานเห็นบ่เราเฮ็ดข่อยแล้วบ่แม่นหญ้าก็สิมีหม้องวางอยู่แต่ว่าหม้องปู่เวทอ๋อเนี่ยเอ้เป็นจังใดอ่าเดี๋ยวจุดธูปให้เราก่อนบ่ต้องเว้าหยังหลายเว้าไปหมดแล้วเดี๋ยวชุดใหญ่มากก็สิเว้าอีกเทื่อนึงอันนี้ชุดน้อยเด้เนี่ยแซ่บมันแล้วอยากกินมะขามหวานเด้อนี่จังได้เลขนี่สิจุดเลขธูปอยู่เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดเบิ่งจบเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อืมเดี๋ยวจะเห็นไฮไลท์อยู่เนี่ยวันนี้อาจารย์นำมะขามหวานมาแก้บนปู่เดี๋ยวเราอยากรู้ว่าเลขธูปหนึ่งกุมภาตัวไหนเดี๋ยวเรารอดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันอืมได้ให้ไลท์แล้ว <laughs> เอาปู่เอ้ยเอาลูกเอามะขามหวานมาถวายแล้วเด้อขอบคุณเลขเฮาเจ็ดเก้าเด้อมีเก้าเก้ามาสองตัวแล้วก็สิมีแห่พร้อมมีหนังพร้อมปู่เดี๋ยวมือนั่นลูกจิตจัดเต็มขอพรอีกเทื่อนึงธูปลูกคัดจุดกะหนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้อยังไงให้มีแปดแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ตัวแถมแปดเจ็ดสี่เด้อให้มาเด้ออย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดเอาตัวเจาะเอาล่างก่อนเอาบนน้ำสาธุเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวันอาทิตย์นี่แห่ปูเอ้ยคนมาหลายแท้แล้วก็มีหนังพอพูดเบิ่งหนังเอากินปลาขาวหวานเด้อบัดนี้ลูกเว้าไปนะเหมือนแล้วนะปูอีหยังนี่เฮียบ่บ่แม่นพ่อของฉลามเดี๋ยวจุดไปแต่ผิดเลย โอ้เอาไปจุดมองพุ่นก็ได้ จุดนี้ก็ได้จุดไปพุ่น ไปหายา เอาบอคนรอซ้ำอาย ครับปู่ก็บอกว่าให้อาจารย์นี่ เป็นตัวของตัวเองเวลามาไหว้เหมือนหลายคนมาว่าเอ้ย เราต้องทำถูกไหมไม่ต้องกลัวนะครับขอแค่ ทุกสิ่งที่ตอนไหว้นะตั้งใจด้วยจิตศรัทธาเนี่ยอาจารย์ทำเหมือนจะเป็นบ้าๆบอๆเนี่ยแต่อาจารย์ศรัทธาและเชื่อ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวเชื่อมากนะครับก็เลยคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่การที่หวยเราเนี่ย สิบสามงวดเนี่ยเราเข้าไปเอ้ยสิบสี่งวดเราเข้าไปถึง สิบสามงวดเราหลุดงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทุกอย่างอาจารย์บอกตรงนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณและใช้สตินะครับเนาะอย่าไปทุ่มซื้อหรือว่าอย่าไปเล่นจนขาดสติ เพราะมันเป็นเพียงการเดาว่าการทายว่าเป็นเรื่องสมมุติของเราทั้งหมดฉะนั้นเวลาจะซื้อเนี่ยเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรนะครับเนาะโปรดใช้สติและวิจารณญาณเป็นการเดาการทายของอาจารย์แค่นั้นนะครับเนาะ อ่ะก็มีสตินะเชื่อได้แต่ให้มีสติ ไม่งมงายนะครับขอให้เชื่ออย่างมีสติเขาจะเรียกไม่งมงายครับ อยากรวยก็ทำงานนะดีที่สุดแล้วนะครับเนาะอ่าส่วนการกราบไหว้ พญานาคหรืออะไรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับแล้วแต่ความศรัทธาใช่ถ้าไม่ศรัทธาไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไร อ่าไหว้พ่อแม่ก็ดีที่สุดแล้วนะครับในบ้านนะแต่อาจารย์ศรัทธาอาจารย์ก็มากราบมาไหว้นะครับส่วนการขอพรเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำแล้วอาจารย์สบายใจ แล้วก็ทำให้อาจารย์เป็นคนดีอาจารย์ออกเหล้ามาสิบปีเพราะปู่นะ เออถ้ายังถ้าไม่มีปู่ถ้าไม่มาสายนี้นะนี่น่าห้านหมดแล้วครับมาโลดหรือสิอาจจะอยู่ข้างในแหละว่าจักนะครับเพราะว่ามึนหลายเอออ่าตอนนี้อาจจะล่างมีอยู่แต่ตอนนี้เป็นคนดีนะครับไม่กินเหล้านะแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาถวายยาก่อนบัดนี้มา ไอ้มันจุดไว้แล้วเนาะ เอายาเอ้ยเอาบักขามหวานมาเลยเด้อเนี่ยกับเข่าบัดเทียเนี่ย มารับเอาขอบคุณที่ให้เจ็ดเก้าเก้ามาทั้งสองตัว เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มีแห่พร้อม เออมีแห่แล้วลูกเกี่ยวสุดใหญ่มาถวายอีกเทียหนึ่งกะ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดเอาตัวจอเข้าเด้อยาเด้อแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ แล้วก็แถมแปดเจ็ดสี่มานำเด้ออย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเดี๋ยวลูกเกี่ยวมาถวายอีกเด้อยาเด้อนี่เป็นชุดหน่อยโอ้มีสอยพร้อมงามแท้เนาะ มีหนังพร้อมเด้อมื้อนั้นเด้อยาเด้อ โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็เรียบร้อยวันนี้แค่เบาๆเดี๋ยววันหน้า จะจุดธูปให้ด้วย ว่า รัฐบาลไทย เราให้ไปตอนนี้มันจะอั้นครับเอาไว้ ใกล้ๆเราค่อยบอกดีกว่าเพราะตอนนี้แปดนี้ก็ปิดแล้วนะครับน้องก็ ฝากไว้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับน้องขอบคุณทุกคนใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่วันนั้นอยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม วันอาทิตย์เนี้ยเวลา สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงเย็นมาแห่แก้บนนำกันเด้อพี่น้องยังไม่แรงมีหนังพร้อมครับขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ